ครับสำหรับในข้อนี้นะครับโจทย์ถามว่าในเวลา 18 นาฬิกาผู้สังเกตเห็นดวงจันทร์อยู่ตรงกลางศีรษะ จะตรงกับวันใดทางจันทรคตินะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามข้อนี้เรามาดูตำแหน่งของดวงจันทร์ ในเวลา 18 นาฬิกานะฮะของวันทางจันทรคติต่างๆจันทรคติต่างๆก็คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำ จนถึงแรม15ค่ำแล้วก็วัน ขึ้น1ค่ำจนถึงขึ้น15ค่ำนั่นเองนะครับเราก็จะใช้นะฮะทรงกลมท้องฟ้านะครับในการอธิบาย ว่า ในแต่ละวัน ดวงจันทร์อยู่ตรงไหนบ้าง โดยที่เราจะใช้เวลาโดยประมาณการก็คือในเวลา 18 นาฬิกานะฮะนั้นภาพที่เราจะพิจารณาตำแหน่งของดวงจันทร์ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นดวงจันทร์ณเวลา 18 นาฬิกาของแต่ละวันนะครับ นะฮะในเวลา 18 นาฬิกาของแต่ละวัน ซึ่งเราก็จะเริ่มตรงที่ว่า กำหนดให้นะครับทิศ ทางนี้นะครับเป็นทิศตะวันออก ทางนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งทิศตะวันตกเนี่ยในเวลา 18 นาฬิกา ดวงอาทิตย์ก็จะไปอยู่ตรงทิศตะวันตกพอดี ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ในวันทางจันทรคติเนี่ยนะครับ เราทราบว่าในวันแรม 15 ค่ำเนี่ยก็คือเป็นวันที่ดวงจันทร์อยู่ในทิศทางเดียวกับดวงอาทิตย์ดังนั้นในเวลา 18 นาฬิกาของวันแรม 15 ค่ำเนี่ยนะแรม 15 ค่ำดวงจันทร์แรม 15 ค่ำ ก็จะอยู่ตรงกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ตรงนี้พอดีนะครับนั้นตำแหน่งตรงนี้นะครับเราก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็นแรม 15นะแรม 15 ค่ำนะครับ ทีนี้นะครับในวันถัดไปนะในทางจันทรคติหลังจากวันแรม 15 ค่ำก็คือวันขึ้น 1 ค่ำนั่นเองขึ้น 1 ค่ำเนี่ยนะครับก็จะมีตำแหน่งที่ขยับไปนะจากวันก่อนหน้านี้ก็คือวันแรม 15 ค่ำเนี่ยไปอยู่ 12 องศานะครับ 12 องศามายังไงดวงจันทร์โคจรรอบโลกเราครับ360 องศา 1 รอบนะใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 วันดังนั้น 1 วันก็ใช้เวลา 1 วันก็จะได้ระยะ เชิงมุมประมาณ 12 องศานั่นเอง ดังนั้นนะครับในวันถัดไปนะถัดจากแรม 15 ค่ำก็คือขึ้น 1 ค่ำเนี่ยนะครับดวงจันทร์ก็จะขยับนะ จากตำแหน่งวันก่อนหน้านี้นะครับไปประมาณ 12 องศานะครับ ซึ่ง เราก็จะพิจารณาที่เวลา 18 นาฬิกาเหมือนกันนะซึ่งเวลา 18 นาฬิกาของวันถัดมาเนี่ยตรงนี้นะฮะหน้าตำแหน่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าขึ้น 1 ค่ำนั่นเองนะ หลังจากนั้นในวันถัดไปดวงจันทร์ก็จะขยับนะไปวันละ 12 องศาไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นขึ้น2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำ5ค่ำ6ค่ำ7ค่ำ8ค่ำนะประมาณนะฮะขึ้น8ค่ำเนี่ยนะครับ ดวงจันทร์ก็จะอยู่ประมาณกลางๆท้องฟ้าละนะครับ หลังจากนั้นนะฮะหลังจากขึ้น8ค่ำก็ขยับไปฮะวันละ12องศาไปเรื่อยๆครับก็9ค่ำขึ้น9ค่ำขึ้น10 11 12 13 14และสุดท้ายครับ ดวงจันทร์ขึ้น15ค่ำหรือว่าดวงจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะ ขึ้น15ค่ำ ก็จะไปปรากฏอยู่ที่ขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกในเวลา 18 นาฬิกาดังนั้นเราจะเห็นว่าตั้งแต่ขึ้น1ค่ำจนถึงขึ้น15ค่ำนะ ที่เราวาดลงไปเนี้ยคือตำแหน่งของดวงจันทร์นะ ในวัน ที่เราพูดไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ขึ้น1ค่ำจนถึงขึ้น15ค่ำนะมันก็จะมีตำแหน่งต่างกันออกไปณเวลาเดียวกันนะณเวลา 18 นาฬิกาหลังจากนั้นครับหลังจากขึ้น15ค่ำก็จะเป็นแรม1ค่ำซึ่งดวงจันทร์ก็จะลดความสว่างลงนั่นเองนะฮะก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นแรมนะ1ค่ำ ไล่ลงไปครับแรม2ค่ำนะ3ค่ำ4ค่ำ5 6 7 8นะ8ก็จะลงมากลางๆด้านล่างนะตรงนี้ก็จะเป็น แรม8ค่ำนะ แล้วหลังจากนั้นนะก็จะขยับไปครับเป็นแรม9ค่ำ10 11 12 13 14แล้วก็มาครบรอบตรงนี้ก็คือแรม15ค่ำนั่นเองอันทั้งหมดนี้ก็คือตำแหน่งของดวงจันทร์ณเวลา 18 นาฬิกาของวันจันทรคตินะตั้งแต่ขึ้น1ค่ำจนถึงขึ้น15ค่ำแล้วก็แรม1ค่ำจนถึงแรม15ค่ำนั่นเองข้อเมื่อกี้นะฮะโจทย์ถามว่าณเวลา 18 นาฬิกาคือเวลาเดียวกันนี้เลยนะครับ เราเห็นดวงจันทร์อยู่ตรงกลางศีรษะ นะอยู่เห็นดวงจันทร์อยู่กลางศีรษะก็คือตรงนี้ครับ เขาถามว่าตรงกับวันจันทรคติใดดังนั้นข้อนี้นะครับถ้าเราวาดแผนภาพตรงนี้ออกมาได้นะฮะวาดแผนภาพของดวงจันทร์ นะในจันทรคติต่างๆณเวลา 18 นาฬิกาออกมาได้นะข้อนี้ไม่ยากเลยครับไม่มีการพลิกแพลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับตอบตรงๆเลยนะฮะดวงจันทร์อยู่กลางศีรษะณเวลานี้ก็คือเวลา ขึ้น8ค่ำนั่นเองนะครับ โอเคนะครับข้อนี้ตอบขึ้น8ค่ำนั้นแผนภาพของดวงจันทร์ตรงนี้จำไว้ให้ดีนะครับเพราะว่ายังสามารถใช้ในการตอบคำถามนะในลักษณะอื่นๆเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ได้เป็นอย่างดี